ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 89 อัปเกรดเสร็จสิ้น ยามเช้าอันสดใสของวันรุ่งขึ้น หลังจากไปหยุนเฟยเสร็จสิ้นการฝึกปรือพลังและกำลังล้างหน้าชูอวีเหอก็นำอาหารเช้ามาส่งให้ตรงเวลาพอดี พี่หยุนเฟยท่านตื่นแล้ว อาจารย์บอกว่าท่านเพิ่งบรรลุด่านการฝึกปรือและต้องใช้เวลาเพื่อประบะพื้นฐานให้มั่นคงเมื่อวานจึงห้ามไม่ให้ข้ามาหาท่าน ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ชูอวีเหอเอ่ยปากถามขณะที่วางชามโจ๊กและอาหารหลายจานบนโต๊ะ ข้าไม่เป็นไรแล้วอวีเหอไม่ต้องกังวล ไปหยุนเฟยกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ถ้าเช่นนั้นก็วิเศษพี่หยุนเฟยสมควรรับประทานสักหน่อยข้าทำอาหารเช้านี้ให้ท่านด้วยตนเอง ชูอวีเหอเผยยิ้มน่ารักบนใบหน้ายามนั่งลงที่เบื้องหน้าของไปหยุนเฟย นางใช้มือขาวผ่องทั้งสองข้างเท้าคางกระพริบตามองดูอีกฝ่ายด้วยท่าทีน่ารัก เห็นเด็กสาวตรงหน้ารอคอยด้วยท่าทีบ่งบอกว่าชมข้าด้วยเถอะ ไปหยุนเฟยก็อดไม่ได้ต้องหัวเราะออกมาหัวใจมันเอ่อล้นด้วยความรู้สึกอันอบอุ่น ข้าทำให้เจ้าลำบากแล้วน้องอวีเหอ ไม่ลำบากไม่ลำบากแม้แต่น้อย พี่หยุนเฟยรีบรับประทานเถอะ ชูอวีเหอฉีกยิ้มกว้างด้วยความยินดี โอข้าลืมถามเจ้าพี่หงยินยังพักอยู่ที่ห้องถัดไปหรือไม่เขารับประทานอาหารเช้าหรือยัง ไปหยุนเฟยเอ่ยปากถามขณะที่มองไปที่ประตู คิกคิกพี่หงยินตื่นนานแล้ว ศิษย์พี่ชิวนำอาหารเช้ามาให้แต่แรกตอนนี้ทั้งคู่อยู่ที่ริมทะเลสาบเล่นกับสุนัขอยู่ เอ๊ะ สุนัข ไปหยุนเฟยงงงันวูบก่อนจะเข้าใจ โอเจ้าหมายถึงสุนัขป่าอสนีบาต หรือว่าพี่ยินพยายามสื่อสารกับมันอีก ใช่แล้วพี่ใหญ่หงยินพยายามที่จะพูดคุยกับมัน แต่มันกลับไม่แยแสขณะเสี่ยวถังกระโดดโลดเต้นอยู่บนหัวนอกจากใช้ขาเกาหูแล้วมันก็ไม่ตอบสนองอันใด ไปหยุนเฟยมองดูสีหน้าซุกซนของอีกฝ่ายก่อนจะยิ้มออกมา ฮ่าฮ่าอย่าให้เสี่ยวถังได้ยินเชียวนะไม่เช่นนั้นมันอาจขุ่นเคืองจนโยนเจ้าลงน้ำก็ได้ เพ้ยข้าไม่ยอมถูกรังแกแน่มูสิกอย่างมันหรือจะกล้า ชูอวีเหอเชิดจมูกขึ้นด้วยท่าทีน่ารักไม่แต่กลับไม่กล้าว่าร้ายเสี่ยวถังอีก ไปหยุนเฟยเฟยสั่นศีรษะยิ้มแย้มก่อนจะนึกเรื่องบางอย่างออกมันนำของสิ่งหนึ่งออกมาจากแหวนช่องมิติพลางกล่าวว่า อวีเหอก่อนนี้ข้าเคยสัญญาว่าจะมอบของขวัญแก่เจ้า แต่เพราะเรื่องราวของสำนักทานน้ำแข็งจึงไม่มีโอกาสมอบให้ฮ่าฮ่าดูสิว่าเจ้าชอบหรือไม่ กล่าวจบจึงมอบจี้รูปปลาสีเขียวมรกตให้แก่นาง ระดับไอเทม ดีเลิศ ระดับการอัปเกรด บวก 11 คุณสมบัติเพิ่มเติม เพิ่มความเร็วบวก 60 ผลกระทบเพิ่มเติมสำหรับบวก 10 ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 3% สิ่งจำเป็นในการอัปเกรด แต้มวิญญาณ 34 แต้ม นี่เป็นเครื่องประดับที่หลงเหลืออยู่หลังจากการอัปเกรดของไปหยุนเฟยเมื่อคืนก่อนหน้านี้มันเตรียมจี้รูปปลาอีกอันไว้ให้ชูอวีเหอ แต่จี้ชิ้นนี้มีพลังเหนือกว่าไปหยุนเฟยจึงมอบให้แทน ชูอวีเหอเผยสีหน้าปลาบปลื้มยินดีขณะรับจี้มาอยู่ในมือนางอุทานอย่างร่าเริง ปลาน้อยที่งดงามนัก ข้าชอบจี้นี้มากขอบคุณพี่หยุนเฟย เจ้าชอบก็ดีแล้วลองสวมดูแล้วเจ้าจะยิ่งยินดีกว่านี้อีก ไปหยุนเฟยแย้มยิ้มกล่าวด้วยน้ำเสียงลึกลับ ท่านหมายความว่าอย่างไร ข้าสวมแล้วจะเป็นอย่างไร ชูอวีเหอเอ่ยปากถามขณะมองจี้ในมืออย่างงุนงงสุดท้ายจึงยอมสวมไว้รอบคอ เอ๊ะ ความรู้สึกอันแปลกประหลาดนัก พริบตาที่สวมจี้รอบคอชูอวีเหอก็ตะลึงงันก่อนจะอ้าปากอุทานออกมา พลังฝีมือนางยังได้อยู่บ้าง ดังนั้นความเร็วที่จู่ๆเพิ่มขึ้นอีก60หน่วยนับว่ามากมายสำหรับนางยิ่ง เห็นสีหน้าตะลึงงันของเด็กสาวตรงหน้า ไปหยุนเฟยจึงพยักหน้าอย่างพอใจ เป็นอย่างไร อวีเหอเจ้ารู้สึกร่างเบาหวิวกว่าที่เคยกระมัง ขอบอกต่อเจ้าเมื่อสวมจี้นี้ไว้เจ้าจะรวดเร็วขึ้นกว่าเดิม55เจ้ายินดีกว่าเดิมหรือยัง ชมชอบหรือไม่ ชูอวีเหอตะลึงงันอยู่เนิ่นนานก่อนที่สีหน้าจะแปรเปลี่ยนเป็นยินดี นางจ้องมองไปหยุนเฟยด้วยดวงตาเป็นประกายราวกับดวงดาวพลางกล่าวว่า พี่หยุนเฟยเป็นเพราะจี้ชิ้นนี้จริงหรือ น่าอัศจรรย์นัก เป็นฝีมือพี่หยุนเฟยหรือ ไปหยุนเฟยพยักหน้า นี่เป็นความลับของพี่หยุนเฟยของเจ้าและจะเป็นความลับของอวีเหอด้วยเจ้าไม่อาจให้ผู้อื่นรู้โดยเด็ดขาดต่อให้เป็นอาจารย์ของเจ้าหรือศิษย์พี่ชิวก็ตามอวีเหอสัญญากับข้าได้หรือไม่ สีหน้าชูอวีเหอกลายเป็นว่างเปล่าสุดท้ายจึงกล่าวอย่างจริงจัง ตกลง อวีเหอจะจดจำเอาไว้และจะไม่ยอมให้ผู้ใดทราบความลับของจี้ชิ้นนี้เด็ดขาด ไปหยุนเฟยพยักหน้าแผ่วเบาก่อนจะหันไปรับประทานอาหารเช้าบนโต๊ะชูอวีเหอก็เล่นกับจี้เวทมนต์ที่สวมอยู่รอบคอของนางอย่างเบิกบาน หลังจากมอบจี้ที่ผ่านการอัปเกรดให้แก่ชูอวีเหอ ไปหยุนเฟยก็ไม่กังวลแม้แต่น้อยเด็กสาวที่น่ารักคนนี้ต้องไม่เผยความลับของมันโดยง่าย หากไม่ทราบมาก่อนไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจมองออกได้ว่าจี้ห้อยคอที่ดูธรรมดานี้จะมีพลังอันน่าอัศจรรย์แฝงอยู่ หลังจากรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อย ไปหยุนเฟยและชูอวีเหอก็ออกจากห้องร่วมทางกันไปยังทะเลสาบมองจากที่ห่างไกลก็เห็นหงยินและชิวลู่หลิวทั้งคู่นั่งอยู่บนม้านั่งริมทะเลสาบ เบื้องหน้าของทั้งคู่ปรักเงาเร่ามาหางหมาอยู่สองร่างเป็นสุนัขป่าอสนีบาตเคียงคู่อยู่กับวานรยักษ์เนตรทอง มือข้างหนึ่งของหงยินกดไปที่หัวของสุนัขป่าอสนีบาตราวกับกำลังรวบรวมพลังจิตเพื่อสื่อสารกับมัน ส่วนเสี่ยวถังก็อยู่บนหัวของวานรยักษ์เนตรทองกำลังกระโดดโลดเต้นพร้อมกับกระตุกดึงใบหูราวกับกำลังกลั่นแกนลงวานรยักษ์อยู่ กระนั้นอสูรวิญญาณทั้งคู่กลับไร้การตอบสนองดวงตาของพวกมันว่างเปล่าปราศจากวิญญาณร่างกายก็ไร้ปฏิกิริยาโดยสิ้นเชิง ไปหยุนเฟยยืนที่ด้านข้างค้อมศีรษะแก่ชิวลู่หลิวมันไม่กล้ารบกวนหงยินจึงเพียงยืนที่ด้านหลังอย่างเงียบงัน ชูอวีเหอเดินถึงข้างกายชิวลู่หลิว จากนั้นหญิงสาวทั้งคู่จึงพากันเดินออกไปเสียงพูดคุยของทั้งสองแว่วมาแผ่วเบาขณะที่เด็กสาวเริ่มอวดของขวัญที่เพิ่งได้รับ ดูแล้วชูอวีเหอเพียงให้ชิวลู่หลิวสัมผัสจี้บนคอและบอกว่าจี้นี้รูปลักษณ์ประณีตและงดงามโดยไม่ได้พาดพิงถึงความพิเศษของมันแม้แต่น้อย ครู่ต่อมา ในที่สุดหงยินก็ลืมตาขึ้น หลังจากถอนหายใจอย่างหดหู่ก็โบกมือเรียกอสูรวิญญาณทั้งคู่กลับคืนสู่แหวนช่องมิติ พี่หงยินเกิดอะไรขึ้น หรือว่าล้มเหลวอีกแล้ว เห็นทีท่าของหงยินเช่นนี้ชิวลู่หลิวจึงขยับกายเข้ามาสองก้าวและเอ่ยปากถาม หงยินพยักหน้าตอบเสียงค่อย ไม่มีความคืบหน้าแม้แต่น้อยที่จริงข้าก็ทราบดีว่าไม่ได้ผล แต่ก็ยัง เฮ้อ พี่ยินอย่าเพิ่งหมดหวังข้ามั่นใจว่าสักวันท่านต้องหนทางได้ ชิวลู่หลิวกล่าวปลอบโยนยามได้เห็นสีหน้าคับข้องใจของหงยิน หลังจากทอดถอนใจสีหน้าหงยินค่อยคลายความคับข้องลงจากนั้นจึงหันไปยิ้มให้แก่ไปหยุนเฟย หยุนเฟยเมื่อคืนเจ้าฝึกปรือราบรื่นดีหรือไม่ อีกนานเท่าใดจึงปรับพลังใหม่ของเจ้าให้มั่นคงได้ ทุกอย่างราบรื่นดีระหว่างฝึกปรือไม่มีอุปสรรคอันใดอย่างมากอีก 5-6 วันข้าจะเข้าถึงและควบคุมพลังแห่งภูตวิญญาณระดับกลางได้อย่างสมบูรณ์ ไปหยุนเฟยพยักหน้าตอบ ให้ หยุนเฟยไฉนข้ารู้สึกว่าแต่ละคำพูดของเจ้าราวกับเป็นคมอาวุธที่ทิ่มแทงใส่ข้า จริงสิข้าไม่อาจเกียจคร้านอีกต่อไปแล้วต่อไปต้องคร่ำเคร่งฝึกวิชาเพิ่มพูนฝีมือศิษย์น้องพวกเรากลับไปฝึกวิชากันเถอะ ชิวลู่หลิวแซงเป็นหน้ามืดเพื่อหยอกล้อไปหยุนเฟยก่อนจะฉุดดึงชูอวีเหอจากไปที่จริงแล้วกลับเป็นเพราะนางมองออกว่าไปหยุนเฟยและหงยินมีเรื่องต้องสนทนากัน ดังนั้นจึงหาข้ออ้างเพื่อจากไป ไปหยุนเฟยใช้สายตาส่งหญิงสาวทั้งสองจากไปจากนั้นจึงหันมายิ้มให้แก่หงยินมันโบกมือขวาวูบเขี้ยวโลหิตก็ปรากฏอยู่ในมือก่อนจะส่งคืนให้แก่หงยิน เอ๊ะ เจ้าทำสำเร็จเร็วถึงเพียงนี้ หงยินตะลึงงันก่อนจะยื่นมือไปรับอย่างเหลือเชื่อ ชั่วพริบตาที่มือสัมผัสถูกเขี้ยวโลหิตดวงตาหงยินก็กระจ่างวูบและรีบหุบปากกล้ำกลืนคำพูดลงไปสีหน้ามันเคร่งขรึมจริงจังยามที่ตรวจสอบอาวุธในมืออย่างลืมตัว เขี้ยวโลหิตเป็นอาวุธของหงยินมันย่อมคุ้นเคยกับมีดเล่มนี้อย่างยิ่ง หลังจากพิจารณาอย่างละเอียดดวงตามันก็ยิ่งเป็นประกายขณะที่สีหน้ากลายเป็นแตกตื่นตะลึงลาน ชั้นนภาระดับกลาง ชั้นนภาระดับกลาง มันยกระดับขึ้นจริงๆหงยินกล่าววาจาด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ ได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายดวงตาไปหยุนเฟยก็ฉายแววตระหนักรู้ หรือว่าเมื่อพลังโจมตีมากกว่า 3,000 หน่วยจะนับเป็นชั้นนภาระดับกลาง คาดว่าคนทั่วไปจะแบ่งชั้นของวัตถุวิญญาณจากพลังโจมตีและพลังป้องกันมิหนำซ้ำวัตถุวิญญาณก็ยังไม่เคยมีผลเพิ่มเติมมาก่อน แต่การตรวจสอบด้วยกระบวนการอัปเกรดจะแสดงระดับดั้งเดิมของวัตถุวิญญาณออกมาอย่างเช่นปลอกแขนมีดเพลิงก่อนที่ข้าจะอัปเกรดเป็นชั้นปฐพีระดับต่ำแต่หลังจากอัปเกรดถึงบวก 12 พิงยินกลับบอกว่าเป็นชั้นปฐพีระดับสูงต้องเป็นเพราะหลังจากผ่านการอัปเกรดแล้วพลังป้องกันโดยรวมสามารถเทียบชั้นกับวัตถุวิญญาณชั้นปฐพีขั้นสูงได้ เรื่องนี้เหลือเชื่อเกินไปแล้วหยุนเฟยเจ้าทำได้อย่างไร เพียงชั่วข้ามคืนวัตถุวิญญาณชั้นนภาระดับต่ำกลับกลายเป็นระดับกลางได้ หากเรื่องนี้แพร่กระจายไปสู่โลกแห่งผู้ฝึกปรือวิญญาณเจ้าคิดว่าจะสะเทือนทั้งโลกเพียงใด เท่าที่ข้าทราบ แม้แต่ผู้อาวุโสที่เปี่ยมพรสวรรค์สำนักช่างประดิษฐ์ยังยกระดับของวัตถุวิญญาณด้วยความลำบากแสนเข็ญ เมื่อครั้งที่บิดาบุญธรรมข้าสร้างอาวุธนี้ขึ้นเขี้ยวโลหิตนี้เป็นเพียงวัตถุวิญญาณชั้นปฐพีระดับสูง หลังจากทุ่มเทเงินทองมหาศาลผู้อาวุโสสำนักช่างประดิษฐ์จึงใช้วัตถุดิบนับไม่ถ้วนและเวลาอีกตลอดเดือนเพื่อยกระดับให้กลายเป็นชั้นนภา มิหนำซ้ำหลังจากทำสำเร็จผู้อาวุโสนั้นยังต้องเก็บตัวฝึกปรืออีก10 กว่าวันเพื่อฟื้นพลัง แต่ว่าเจ้า ยามหงยินนึกถึงว่าอีกฝ่ายใช้เวลาเพียงคืนเดียวยกระดับวัตถุวิญญาณขึ้นด้วยท่าทีอันปลอดโปร่ง มันก็นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรกับไปหยุนเฟยดี โอ้ ผู้อาวุโสสำนักช่างประดิษฐ์ช่างน่าอัศจรรย์นัก ไปหยุนเฟยไม่ได้ตั้งใจฟังจึงไม่ได้ยินที่หงยินยกย่องเนื่องเพราะกำลังตื่นตะลึงกับเรื่องราวของสำนักช่างประดิษฐ์ ตามที่มันเคยผ่านตาคุณสมบัติของวัตถุวิญญาณจากการใช้กระบวนการอัปเกรด วัตถุวิญญาณชั้นปฐพีระดับสูงจะมีพลังโจมตีหรือพลังป้องกันอยู่ระหว่าง 1,200 ถึง 2,000 หน่วย หลังจากทวนเปลวอัคคีและปลอกแขนมีดเพลิงผ่านการอัปเกรดแล้ว วัตถุวิญญาณทั้งสองก็ถือว่ายกระดับเป็นชั้นนภาระดับต่ำซึ่งมีพลังอยู่ระหว่าง 2,000 ถึง 3,000 หน่วยได้แล้ว สำหรับวัตถุวิญญาณที่มีพลังเกินกว่า 3,000 หน่วยย่อมนับเป็นชั้นนภาระดับกลาง แต่สำหรับขั้นสูงสุดจนถึงตอนนี้ไปหยุนเฟยก็ยังไม่ทราบว่าต้องมีพลังเท่าใดถึงจะถือว่าเป็นชั้นนภาระดับสูงงอได้ หากเดิมทีเขี้ยวโลหิตเป็นวัตถุวิญญาณชั้นปฐพีระดับสูงแสดงว่าอย่างน้อยต้องมีพลังโจมตีอย่างน้อยประมาณ 1,200 หน่วย หากว่าผ่านการอัปเกรดถึงบวก10จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีกครึ่งหนึ่งหมายความว่าเขี้ยวโลหิตจะยกระดับถึงสุดขอบของชั้นปฐพีระดับสูง กระนั้นคนของสำนักช่างประดิษฐ์กลับสามารถยกระดับไปจนถึงชั้นนภาระดับต่ำได้ มุมปากหงยินสั่นกระตุกมันไม่ทราบว่าไปหยุนเฟยทำอย่างไรจึงยกระดับวัตถุวิญญาณขึ้นถึงเพียงนี้อย่างง่ายดายต่อให้เป็นผู้อาวุโสสำนักช่างประดิษฐ์ยังยากจะเทียบได้ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ